เอาละค่ะคุณผู้ชมคะกลับเข้าสู่ช่วงที่
ค่ะ
3 ของรายการของเราค่ะกับในช่วงของ RSU Society ค่ะสำหรับช่วงนี้อาจจะเหงาเล็กน้อย
อืม
เพราะว่าไม่มีแขกรับเชิญมาร่วมพูดคุยกับเรานะคะแต่ว่าเรามีในเรื่องราวของโครงการดีๆที่ทางมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะได้มีการจัดขึ้นมาค่ะนั่นก็คือในการจัดอบรมนะคะในเรื่องราวของภาษาพาซนนั่นเองค่ะแม้แค่ฟังชื่อแล้วก็เป็นอะไรที่น่าเข้าไปนั่งฟังมากๆเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ทางมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะได้มีการจัดอบรมการพูดแบบสาระปนเสียงหัวเราะค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งก็อยู่ในหัวข้อของภาษาพาซนนะคะซึ่งมีการจัดขึ้นในวันที่ 31 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะซึ่งในงานนี้นะคะก็มีแขกรับเชิญที่เป็นคนเก่งมากๆค่ะเพราะว่าเขาเป็นทั้งนักร้องนักดนตรีรวมถึงยังเป็นนักเขียนด้วยนะคะนั่นก็คือคุณศุ
อืม อืม
บุญเลี้ยงนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้นะคะก็เป็นการจัดงานขึ้นของชมรมพัฒนาบุคลิกภาพและก็การพัฒนาการพูดแห่งมหาวิทยาลัยรังสิตได้จัดอบรมการพูดเบื้องต้นในหัวข้อภาษาพาซนโดยมีวิทยากรรับเชิญในงานนั่นก็คือคุณศุ บุญเลี้ยงนะคะนักร้องนักดนตรีและนักเขียนชื่อดังที่ก็เป็นที่รู้จักกันดีในฐานะวงเฉลียงแล้วก็มีเพลงที่เป็นที่รู้จักนะคะนั่นก็คือเพลงอิ่มอุ่นนั่นเองค่ะ
อืม
โดยสำหรับบรรยากาศในงานเนี่ยก็ดำเนินไปอย่างสนุกสนานเลยละค่ะซึ่งคุณศุ บุญเลี้ยงนะคะได้มีการบรรยายอบรมแบบเป็นกันเองโดยมีการแนะนำการใช้ภาษาของแต่ละยุคแต่ละสมัยค่ะรวมทั้งคำพูดที่เป็นคำที่นิยมอย่างเช่นจ๊าบฟรุ้งฟริ้ง
มุ้งมิ้ง
มุ้งมิ้ง <laughs> และในการใช้ภาษาในการแต่งเพลงด้วยนะคะซึ่งทางด้านของนักศึกษาก็ได้รับทั้งความรู้และก็ความบันเทิงเลยล่ะค่ะส่วนบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้นไปฟังเสียงกันเลยค่ะ
ค่ะก็วันนี้เราอยู่ในงานภาษาพาซนนะคะ
ครับ
ก่อนอื่นค่ะต้องขอ ถามคำถามสักหนึ่งคำถามกับอาจุ้ยสักเล็กน้อย
ครับ
อาจุ้ยคิดว่าคำว่าภาษาพาซนเนี่ย สำหรับอาจุ้ยอาจุ้ยให้ความหมายกับคำนี้ว่าอย่างไรคะ
หนูคิดว่าไง ภาษาพาซน
ภาษาพาซนในความคิดของหนูใช่ไหมคะ
ครับ
คงจะเป็นการใช้ภาษาตามลักษณะสถานการณ์ต่างๆ สมมติเราอยู่กับ ผู้ใหญ่เราก็ใช้ระดับหนึ่งอยู่กับเพื่อนก็คงจะใช้อีกขั้นหนึ่ง
อืม อืม ก็ คล้ายๆอย่างนั้นเหมือนกันนะครับแต่ว่าที่คิดก็คือว่า ภาษามันมี ลักษณะที่ ลื่นไหลแล้วก็ ไม่ได้ตายตัว ดังนั้นเนี่ย มันก็จึงทำให้เกิด ความคิดใหม่ๆในการใช้หรือว่าใช้ภาษาใหม่ๆหรือว่า บางครั้งมันไม่ได้ใช้ตรงความหมายเช่น เวลาเราไปห้องสมุดเงี้ย แล้วเราจะไปยืมสมุดเนี้ยมันก็ มักจะไม่มีใช่ไหม ห้องสมุดที่มอรังสิตมีสมุดไหม
มีหนังสือ
เออมีหนังสือ เนี้ยเราก็เอ๊ะทำไมห้องสมุดมัน มันไม่มีสมุดให้เรายืมวะ นั่นแหละมันก็หรือว่าภาษานี่มันก็แปลกดี คำว่าใช่อาจจะแปลว่าไม่ใช่ก็ได้เหมือนกับเพลง ใช่เพียงอิ่มท้อง ที่ลูกลำร้องเพราะต้องการอิ่มอุ่นใช่เพียงอิ่มท้องแปลว่า ไม่ใช่เพียงอิ่มท้อง งงไหม งงไหม
พยายาม
งงพยายามเข้าใจค่ะ
พยายามทำความเข้าใจค่ะ
ใช่เพียงอิ่มท้องแปลว่าไม่ใช่เพียงอิ่มท้อง ภาษามันมีดิ้นนะเหมือนกับว่า เวลาเขาไม่ให้นักศึกษาไปอยู่กัน2 ต่อ 2เนี่ยหนูว่าจะอยู่กันกี่คน อย่าไปอยู่กัน2 ต่อ 2นะอยู่กี่คน
ก็ ต้องมากกว่าสอง
สอง ประมาณ3-4 คน
เออแต่จริงๆแล้ว2 ต่อ 2อ่ะเขาหมายถึงคนสองคนนะ ที่แอบไปอยู่ด้วยกัน ซึ่งทั้งที่มันควรจะถ้าในทางคณิตศาสตร์แล้ว2 ต่อ 2มันน่าจะเป็นสี่คนใช่ไหม แต่ในทางภาษาศาสตร์2 ต่อ 2เนี่ยคือสองคน
ใช่ค่ะ
งงไหมล่ะ เหมือนถ้าหนู ไปอยู่กับอาจุ้ย2 ต่อ 2อย่างเงี้ย ก็ไม่ดี ก็เลยต้องอยู่กัน2 ต่อ 1 <laughs> 3 ต่ออะไร หรือคำว่าตัวเองแปลว่าอะไรตัวเองตัวเอง ตัวเองกินข้าวยัง ตัวเองแปลว่าอะไร
เอาภาษา
ภาษาพวกหนูอะที่เรียก
ตัวเอง
ตัวเองตัวเอง
ตัวเองก็เรียกเขา
ฮะ
ตัวเองไว้เรียกเขา
ตัวเองเนี่ยตัวเองใช่ไหม แต่พอวันหนึ่งก็เห็นตัวเองเที่ยวเดินไปเดินมาตัวเอง ตัวเองกินข้าวยัง เขากินด้วยสิเขาคือสรรพนามบุรุษที่สามใช่ไหม แต่กลายเป็นตัวเองไง นี่แหละ ภาษามันก็จึงแบบว่า ดิ้นดิ้นซนซนคลุกคลิกคลุกคลิกแล้วก็ สร้างความสับสน แล้วก็เป็นที่มาของ ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น ปัญหาความไม่เข้าใจกัน ในบ้านเมืองในการเรียนการสอน ภาษาเนี่ยถูกออกแบบไว้ เพื่อการสื่อสารไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อการสอบหรือว่าเพื่อการเรียน ดังนั้นเนี่ย คนที่ใช้ภาษาได้ดีเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นคนที่ เขียน ทำข้อสอบได้ก็ได้หรือว่าอาจจะไม่เข้าใจ ไวยากรณ์เลยสักอันหนึ่งก็อาจจะเป็นนักใช้ภาษาที่ดีก็ได้ หมายความว่าคนที่เป็น ศิลปินแห่งชาติด้านการเขียนอาจจะไม่รู้ว่าอเนกถประโยค ต่างจากเอกถประโยคยังไงอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าภาษามันได้ถูกใช้ขึ้นมาแล้วมันเป็นเหมือนสัญชาตญาณเขาบอกว่า เหมือนเวลานกมันบินอ่ะมัน มีความสามารถที่จะบินได้อยู่ในตัวอยู่แล้วเพียงแต่ว่าแม่ก็มา แบบ ส่งเสริมนิดหน่อยภาษาก็เหมือนกัน ถ้าเราเกิดในประเทศ อินเดียเราก็จะพูดภาษาอินเดียได้
อยากทราบค่ะว่า ในการแต่งเพลงเนี่ยอาใช้เทคนิคในการใช้ภาษายังไงถึงเป็นที่ติดหูของทุกๆคนฟังแล้วรู้สึกมีอารมณ์คล้อยตามกับเพลงเหล่านี้ด้วย
คำถามนี้ ถามง่ายแต่ว่ามันตอบยากนิดนึงอ่ะเหมือนถามพลเอกประยุทธ์ว่า ใช้หลักยังไงในการยึดอำนาจอะไรเงี้ยมัน คือมันหลักการมันต้องมี มากมายแต่ก็จะพยายามอธิบายแล้วกัน สิ่งที่หนูอยากรู้คืออะไรนะทำเขียนยังไงให้ ภาษามัน เป็นที่ นิยม ว่ากันจริงแล้วไม่ได้แต่งเพลงแล้วได้รับความนิยมมากนะว่ากันจริงๆแล้ว แต่ว่าก็เข้าใจอยู่ว่า ถ้าจะทำให้ได้รับความนิยมควรจะทำเช่นไรนะ การเขียนเพลงก็เป็นการสื่อสารอย่างหนึ่งการสื่อสารก็มีระดับของมันระดับแรกก็คือสื่อความรู้ เรารู้สิ่งนี้เราก็จะอธิบายเหมือนกำลังที่อธิบายเรื่องภาษาอยู่เรารู้ว่าภาษามีคุณประโยชน์มีที่มาที่ไปเราก็อธิบาย ระดับหนึ่งระดับที่สองคือสื่อความรู้สึก เรารู้สึกว่าแม่น่ารัก เรารู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้น่ารัก เราจะบอกว่าน่ารักน่ารักน่ารัก คนฟังบอกตกลงมันน่ารักหรือมัน น่ากลัวกันแน่ใช่ไหม เราจะสื่อความรู้สึกได้เราต้องใช้เขาเรียก ภาษาหนังสือเขาเรียกว่าใช้วรรณศิลป์ เราไม่สามารถที่จะแบบ ไปตะโกนบอกคนว่า รักรักรักมาก เพราะเขาจะไม่รู้สึกถึงความรักอันนั้น เขาจะไม่ตะกิดเพื่อนนี่เธอคนนั้นน่ะมาตะโกนที่หอเราแบบเขารักเรามากเลย ดูสิรัก เราไปไหนเขาก็มาดักหน้ารถ รักนะรักนะ เขาก็จะบอกเพื่อนว่านี่เธอไอเนี่ยมันบ้า ใช่ไหมเราอยากจะสื่อความรัก ดังนั้นมันจึงต้องถูกแปรรูปมันจึงต้องแปล เป็นการให้ดอกกุหลาบเป็นการยืมยางลบ เป็นการ ไปส่งเขาที่บ้าน หรือว่ายืมสมุดเลคเชอร์มาอ่านหนังสือเล่มเดียวกับเขา หรือ ถ้าไม่มีเครื่องมืออย่างอื่นก็ต้องใช้ภาษาเมื่อใช้ภาษาก็ต้องหาวิธีใช้กับภาษาเช่นถ้าเป็นคนโบราณก็จะบอกว่า พี่รักเจ้ายิ่ง กว่าปลารักน้ำพี่รักเจ้ายิ่งกว่าปลารักน้ำ ปลามัน น้ำเป็นยังไงปลาบางตัวมันยังไม่รู้เลยนะแต่ว่าเราเข้าใจได้ว่าอ๋อ ปลาน้ำมีความสำคัญต่อปลา พี่มีความ รักเจ้ายิ่งกว่าปลารักน้ำเจ้าจึงมีความสำคัญต่อพี่นะเทียบเคียงแล้ว
แหมคุณศุ บุญเลี้ยงนี่บรรยายได้เห็นภาพใช่กำลังบอกเลยว่าเห็นภาพจริงๆโดยนะคะโดยในงานนะคะนอกจากจะมีการบรรยายแล้วนะคะคุณศุ
เห็นภาพ <laughs> ค่ะ
บุญเลี้ยงยังได้โชว์เพลงเพราะๆด้วย
อืม
นะคะโหเสียงเพราะมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเราจะลาเบรกนี้นะคะไปด้วยเสียงเพราะๆนะคะของคุณศุ บุญเลี้ยงค่ะกับเพลงเติมใจให้กันจะเป็นยังไงนะคะไปฟังพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
เอาเพลงเมื่อกี้ใช่ไหม
เอาเพลงเมื่อกี้ก็ได้ค่ะรู้สึกฟังแล้วคล้อยตามไปเลย
ปล่อยให้ร้องจนจบเพลงไม่บอกตั้งแต่แรกนะ
เอาอยากฟังกันไหมคะ อยากฟังหรือเปล่าโชว์ไหมคะพร้อมค่ะ
ตอบใจตัวเองมันนาน แอบรอคอยเธอก็รู้ อยากให้เธอลองตรองดู ในความทรงจำ เก็บไว้ ต่างคนมีทางต้องเดิน อาจมีเวลาต้องไกล หนึ่งคนยังคงคอยใจ ยังคงคอยไปอย่างนั้น อยู่ไกลกันเกินครึ่งฟ้า หากยังมีใจคุ้นกัน จะโยงใยความสัมพันธ์ จนมาพบกัน ใกล้ตา ต่อเติมแรงใจเมื่อท้อ แบ่งปันในยามทุกตรมไม่หวั่น ต่างคนเติมใจให้กัน เติมใจซึ่งกัน โอ้ เย่
ขอบคุณดังๆด้วยค่ะ